มีขนมปังอยู่หนึ่งแผ่น อยากจะทาทั้งแยมแล้วก็ ช็อกโกแลตทำยังไงดีนะ อ้าวสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะพบกับคุณครูภัทรวดีหาดแก้วนะคะ หรือว่าคุณครูฟ้าค่ะ วันนี้คุณครูฟ้าก็อยากจะชวนเด็กๆนะคะ มาช่วยคุณครูฟ้าคิดนิดนึงอะค่ะว่าเนี่ยคุณครูฟ้านะคะมีขนมปัง อยู่หนึ่งแผ่นแบบนี้นะคะ คุณครูฟ้านะอยากจะทาแยม ลงไปครึ่งหนึ่งแล้วก็อยากจะทาช็อกโกแลตลงไปครึ่งหนึ่งเด็กๆช่วยครูฟ้าคิดหน่อยสิคะว่าวันครูฟ้าจะทำยังไงดี เด็กๆรู้จักครึ่งไหมคะวันนี้นะคะเราก็จะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับครึ่งนะคะหรือว่าแล้วเราก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเศษส่วนต่างๆนะคะเรามาดูจุดประสงค์ของเราเลยนะคะจุดประสงค์ก็คือนักเรียนสามารถบอกและเขียนเศษส่วนที่ แสดงปริมาณของสิ่งต่างๆได้นะคะแล้วก็แสดงสิ่งต่างๆตามเศษส่วนที่กำหนดนะคะเศษส่วนที่เราจะเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่สามเนี้ยนะคะก็จะเป็นเศษส่วนที่ตัวเศษน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวส่วนนั่นเองค่ะ ค่ะนักเรียนคะกลับมาที่ขนมปังของเรานะคะขนมปังของเราเนี่ยมีหนึ่งแผ่นแบบนี้นะคะแล้วครูฟ้าเนี่ยอยากที่จะทาแยมครึ่งแผ่นและอยากจะทาช็อกโกแลตอีกครึ่งแผ่นนะคะคุณครูฟ้าควรจะทำยังไงนะใครช่วยคิดได้บ้าง ใช่แล้วค่ะคุณครูฟ้าก็จะต้องแบ่งขนมปังหนึ่งแผ่นของครูฟ้านะคะเป็นสองส่วนเท่าๆกันนะคะเดี๋ยวคุณครูฟ้าจะลองใช้การพับดูนะคะพับประกบกันแบบนี้เลยนะคะเราก็จะเห็นว่าสองส่วนเนี่ยเขาเท่ากันนะคะ นะคะแล้วเราก็คลี่ออกมานิดนึงนะคะเดี๋ยวจะใช้มีดนะคะ หั่นนิดนึงตรงส่วนที่เป็นรอยพับนะคะ อ่าอันนี้เพื่อให้นักเรียนเห็นชัดมากขึ้นนะคะ อ่าอันนี้นักเรียนเห็นไหมคะตอนนี้ขนมปังหนึ่งแผ่นของเรานะคะแบ่งเป็นสองส่วนเท่าเท่ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวครูฟ้าจะขอทาแยมหนึ่งส่วนนะคะเดี๋ยวเอาช้อนก่อนนะคะนี่ก็จะทาแยมไปเลยหนึ่งส่วนนะคะ นะคะ ทา เอ๊น่ากินมากเลยนะคะ อันนี้เราก็ทานเป็นอาหารเช้าได้นะคะเด็กๆ อ่าเสร็จแล้วทาแยมหนึ่งส่วนแล้วนะคะทีนี้นักเรียนจะสังเกตนะคะว่าเนี่ยขนมปังของเรามีหนึ่งแผ่นนะคะเราแบ่งเป็นสองส่วนเท่าๆกันนะคะแล้วครูฟ้าทาแยมหนึ่งส่วนจากสองส่วนนะคะเพราะฉะนั้นครูฟ้าจะบอกได้ว่าขนมปังในส่วนที่ครูฟ้าทาแยมเนี่ยค่ะเป็นเศษหนึ่งส่วนสองของขนมปังหนึ่งแผ่นนะคะ อืมแต่อย่างที่บอกครูฟ้าเนี่ยก็อยากที่จะ ทาช็อกโกแลตบนขนมปังด้วยนะคะเพราะฉะนั้น อ่ะก็จะเหลือขนมปังอีกหนึ่งส่วนใช่ไหมคะครูฟ้าก็จะทาช็อกโกแลตลงไปเลยนะคะ อ่า นี่ทาเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวขอใช้ช้อนนิดนึงในการเกลี่ยช็อกโกแลตอืม นะคะ อ่ะเนี่ยนักเรียนก็จะสังเกตว่าอ่ะใครบอกครูฟ้าได้ว่าส่วนที่ทาช็อกโกแลตนะคะคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ นะคะเห็นไหมคะส่วนที่ทาช็อกโกแลตของเราเราทาช็อกโกแลตบนขนมปังหนึ่งส่วนจากทั้งหมดสองส่วนนะคะเพราะฉะนั้นส่วนที่ทาช็อกโกแลตก็จะคิดเป็นเศษหนึ่งส่วนสองของขนมปังหนึ่งแผ่นเช่นเดียวกันนะคะและนักเรียนสังเกตไหมว่าเนี่ยขนมปังตอนนี้หนึ่งแผ่นของครูฟ้านะคะแบ่งเป็นสองส่วนเท่าๆกันส่วนแรกทาแยมนะคะ ส่วนที่ทาแยมคิดเป็นเศษหนึ่งส่วนสองของขนมปังหนึ่งแผ่นอีกหนึ่งส่วนทาช็อกโกแลตนะคะ ส่วนที่ทาช็อกโกแลตก็คิดเป็นเศษหนึ่งส่วนสองของขนมปังหนึ่งแผ่นนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะพูดได้อีกอย่างหนึ่งว่าขนมปังหนึ่งแผ่นแบ่งเป็นสองส่วนเท่าๆกันแต่ละส่วนคิดเป็นเศษหนึ่งส่วนสองของขนมปังหนึ่งแผ่นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูในภาพนี้กันนะคะภาพนี้จะเป็นภาพที่ครูฟ้าลองสรุปให้ดูนะคะว่ากิจกรรมที่เราทาแยมบนขนมปังไปเนี่ย เป็นยังไงนะคะเราเริ่มที่เรามีขนมปังหนึ่งแผ่นแบบนี้นะคะขนมปังหนึ่งแผ่นของเราเราแบ่งเป็นสองส่วนเท่าๆกันนะคะและเราก็ทาแยมบนขนมปังหนึ่งส่วนจากสองส่วนที่เท่าๆกันนะคะอันนี้คือส่วนที่เราทาแยมลงไปนะคะส่วนที่เราทาแยมเนี่ยคิดเป็นเศษหนึ่งส่วนสองของขนมปังหนึ่งแผ่นซึ่งเราเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้แบบนี้นะคะเศษหนึ่งส่วนสองซึ่งเราอ่านว่าเศษหนึ่งส่วนสองค่ะ นะคะนักเรียนสังเกตเศษหนึ่งส่วนสองเนี่ยมีหนึ่งเป็นตัวเศษนะคะตัวเศษแสดงอะไรเอ่ย ใครบอกได้บ้างตัวเศษนะคะตัวเศษก็จะแสดง ส่วนที่ทาแยมหนึ่งส่วนนะคะ นั่นเองนะคะและมีสองเป็นตัวส่วนตัวส่วนบอกอะไรกับเราตัวส่วนก็คือส่วนที่เราแบ่งขนมปังออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราจะเขียนตัวเศษไว้ด้านบนของเส้นขั้น อันนี้อันนี้ที่ลูกศรชี้นะคะคือเส้นขั้นนะคะ แล้วก็เราจะเขียนตัวเศษก็คือตัวเลขหนึ่งตอนนี้นะคะอยู่ด้านบนของเส้นขั้น และเราจะเขียนตัวส่วนอยู่ด้านล่างของเส้นขั้นนั่นเอง นะคะ จากกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้เนี่ยครูฟ้าไม่ได้ทาแยมอย่างเดียวใช่ไหมคะครูฟ้าทาช็อกโกแลตด้วยนะคะครูฟ้าทาช็อกโกแลตไปหนึ่งส่วนจากสองส่วนที่เท่าๆกันเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้น ส่วนที่ครูฟ้าทาช็อกโกแลตก็คิดเป็นเศษหนึ่งส่วนสองของขนมปังหนึ่งแผ่นนั่นเองนะคะ ทีนี้นักเรียนก็จะสังเกตว่าขนมปังหนึ่งแผ่นแบ่งเป็นสองส่วนเท่าๆกัน แต่ละส่วนคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ แต่ละส่วนนะคะ คิดเป็นเศษหนึ่งส่วนสองของขนมปังหนึ่งแผ่นนั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็เรียนรู้ไปแล้วนะคะ รู้จักเศษหนึ่งส่วนสองแล้ว เศษหนึ่งส่วนสองก็เป็นจำนวนนะคะ เป็นจำนวนที่ใช้แสดงปริมาณของสิ่งต่างๆนะคะ แล้วเราก็สามารถเขียนสัญลักษณ์แสดงเศษหนึ่งส่วนสองได้ดังนี้นะคะเรากลับมาที่ขนมปังของเรานะคะ แต่คราวนี้ค่ะนักเรียนคะ คุณครูฟ้าจะแบ่งขนมปังออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูเลย นี่คือคุณครูฟ้าแบ่งไว้แล้วนะคะ เป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน ใครเห็นบ้าง อันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามานับพร้อมกันนะคะ นี่คือส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง ส่วนที่สาม และส่วนที่สี่นะคะ ขนมปังหนึ่งแผ่นแบ่งเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน เหมือนเดิมเลยนะคะ คุณครูฟ้าจะทาแยมหนึ่งส่วนนะคะ ครูฟ้าจะทาแยมหนึ่งส่วนจากสี่ส่วนที่เท่าๆกันอ่ะ เราลองมาดูสิคะ ว่า ใครบอกได้บ้างว่าส่วนที่คุณครูฟ้าทาแยมอะค่ะ คิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ ใครบอกครูฟ้าได้บ้างคะ อ่า ครูฟ้าเชื่อว่ามีหลายๆคนนะคะ ก็ตอบครูฟ้าแล้วที่บ้านนะคะทาไม่ ทาให้เต็ม นะคะหนึ่งส่วนอ่า ส่วนที่คุณครูฟ้าทาแยมคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ คิดเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ของขนมปังหนึ่งแผ่น เพราะอะไรเอ่ย เพราะคุณครูฟ้าทาแยมหนึ่งส่วนนะคะ จากขนมปังสี่ส่วนที่เท่าเท่ากันนะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยคุณครูฟ้าขอทาช็อกโกแลตอีกเหมือนเดิมนะคะครูฟ้าขอทาช็อกโกแลตอีกเหมือนเดิม นะคะ เอ แล้วใครบอกครูฟ้าได้บ้างว่า ส่วนที่คุณครูฟ้าทาช็อกโกแลตเนี่ยค่ะคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ของขนมปังหนึ่งแผ่นนี่คือส่วนที่คุณครูฟ้าทาช็อกโกแลต ใช่แล้วค่ะก็คิดเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ของขนมปังหนึ่งแผ่นเช่นเดียวกันนะคะเพราะคุณครูฟ้าทาขนมปัง ช็อกโกแลต หนึ่งส่วนจากทั้งหมดสี่ส่วนนะคะเอ๊ะแล้วส่วนที่คุณครูฟ้าไม่ได้ทาอะไรเลยอ่ะอย่างส่วนนี้นะคะนักเรียนลองดูนะนี่คือส่วนเนี้ยส่วนที่ช้อนชี้อยู่นะคะคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่คะ อ่าเก่งมากเลยค่ะก็คือคิดเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ของขนมปังหนึ่งแผ่นเช่นเดียวกันนะคะแล้วอีกส่วนหนึ่งตรงนี้ นะคะคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่คะ อ่าเก่งมากเลยค่ะคิดเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ของขนมปังหนึ่งแผ่นเช่นเดียวกันนะคะนักเรียนก็จะสังเกตว่าแต่ละส่วนเนี่ยถ้าเรามีขนมปังหนึ่งแผ่นเราแบ่งเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันนะคะเราก็จะได้ว่าแต่ละส่วนคิดเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ของขนมปังหนึ่งแผ่นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูที่ภาพกันบ้างนะคะเพื่อให้นักเรียน เห็นภาพมากขึ้นนะคะจากกิจกรรมที่เราทำไปนะคะเรามีขนมปังหนึ่งแผ่นนะคะแบ่งเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันแบบนี้นะคะ และเราทาแยมบนขนมปังหนึ่งส่วนจากสี่ส่วนที่เท่าๆกันนะคะแบบนี้ นะคะเราจะบอกปริมาณของส่วนที่เราทาแยมเนี่ยได้ว่าเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะของขนมปังหนึ่งแผ่นนะคะเราเขียนสัญลักษณ์เป็นเศษหนึ่งส่วนสี่แบบนี้นะคะและเราอ่านว่าเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะและเราก็ รู้จักตัวเศษแล้วเอ๊ะใครบอกคุณครูฟ้าได้ว่าตัวเศษคืออะไรใช่แล้วค่ะตัวเศษก็คือหนึ่งนะคะหนึ่งเป็นตัวเศษและ ตัวเลขอะไรหรือจำนวนอะไรเป็นตัวส่วนคะใช่แล้วค่ะ ตัวส่วนก็คือสี่นะคะนั่นเองและตัวเศษเนี่ยแสดงอะไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะตัวเศษก็จะแสดงขนมปังหนึ่งส่วนที่เราทาแยมนะคะจากสี่ส่วนที่เท่าๆกันส่วนตัวส่วนนะคะก็จะแสดงขนมปังที่เราแบ่งเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันนั่นเองนะคะ ทีนี้เราไม่ได้แค่ทาแยมนะคะเราก็จะทาช็อกโกแลตด้วยบนขนมปังนะคะเราทาช็อกโกแลตไปหนึ่งส่วนจากสี่ส่วนที่เท่าๆกันนะคะส่วนที่เราทาช็อกโกแลตหนึ่งส่วนจากสี่ส่วนนั้นนะคะก็จะคิดเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่เช่นเดียวกันค่ะ และส่วนอื่นๆนะคะก็จะคิดเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะสังเกตว่าแต่ละส่วนนะคะที่เราแบ่งเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันเนี่ย คิดเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ของขนมปังหนึ่งแผ่นค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าตอนนี้เราก็รู้จักเศษหนึ่งส่วนสี่อีกแล้วเศษหนึ่งส่วนสี่ก็เป็นเศษส่วนนะคะเศษส่วนเป็นจำนวนที่ใช้บอกปริมาณของสิ่งต่างๆนะคะและเราก็เขียนสัญลักษณ์ของเศษส่วนนะคะได้เป็น แบบนี้นะคะมีตัวเศษนะคะในที่นี้คือหนึ่งและตัวส่วนในที่นี้ก็คือสี่ค่ะ โอเคตอนนี้คุณครูฟ้าคิดว่าเด็กๆคงจะพอเข้าใจเศษส่วนมากขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองมา ตอบคำถามครูฟ้าดูนะคะจากภาพเนี่ยนักเรียนบอกครูฟ้าได้ไหมว่า ส่วนที่ระบายสีแสดงเศษส่วนเท่าไหร่ค่ะ ใครบอกปริมาณของส่วนที่ระบายสีได้บ้างนะคะนักเรียนสังเกตไหมคะว่ารูปวงกลมหนึ่งรูปเนี่ยแบ่งเป็นกี่ส่วนคะสามส่วนนะคะหนึ่ง สอง สามนะคะแบ่งเป็นสามส่วนเท่าเท่ากันใช่ไหมคะและเราระบายสีหนึ่งส่วนใช่ไหมคะก็คือสีเขียวนั่นเอง นั่นคือรูปวงกลมหนึ่งรูปแบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกันระบายสีหนึ่งส่วนจากสามส่วน เรา บอกได้ไหมคะว่าส่วนที่ระบายสีคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ ใช่แล้วค่ะส่วนที่ระบายสีนะคะก็จะคิดเป็นเศษหนึ่งส่วนสามของรูปวงกลมหนึ่งรูปนั่นเองนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปอ่านักเรียนลองบอกสิคะว่าส่วนที่ระบายสีคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ครูฟ้าให้เวลาแป๊บหนึ่ง อ่าหวังว่านักเรียนทุกคนคงจะ ตอบได้แล้วนะคะอ่ะรูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่แบ่งเป็นกี่ส่วนเท่าๆกันคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะแบ่งเป็นห้าส่วนเท่าๆกันนะคะและเราระบายสีกี่ส่วนคะ หนึ่งส่วนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นส่วนที่ระบายสีก็จะเป็นหนึ่งส่วนจากห้าส่วนที่เท่าเท่ากันเราบอกได้ว่าคิดเป็นเศษส่วนก็คือเศษหนึ่งส่วนห้านั่นเองนะคะ มีอีกข้อหนึ่งไหมนะ อ่ามีอีกข้อหนึ่งนะคะข้อนี้ก็เป็นวงกลมนะคะเอ๊ะแล้ววงกลมนี้แบ่งเป็นกี่ส่วนเท่าๆกันคะเรามานับพร้อมกันนะคะ เริ่มที่ส่วนที่ระบายสีเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ ข้อนี้วงกลมรูปนี้แบ่งเป็นเจ็ดส่วนเท่าๆกันเราระบายสีหนึ่งส่วนนะคะก็คือเราจะบอกได้ว่าวงกลมรูปนี้แสดงเศษส่วนเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ วงกลมรูปนี้ส่วนที่ระบายสีแสดงเศษหนึ่งส่วนเจ็ดนั่นเองนะคะ นั่นคือเราระบายสีหนึ่งส่วนจากเจ็ดส่วนที่เท่าๆกัน ส่วนที่ระบายสีคิดเป็นเศษหนึ่งส่วนเจ็ดนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูฟ้าก็คิดว่านักเรียนคงได้ความรู้เกี่ยวกับเศษส่วนไปค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ นักเรียนลองดูภาพนี้นะคะ ภาพนี้จำได้ไหมเอ่ย ภาพนี้ก็คือวงกลมหนึ่งรูปแบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกัน ใครบอกปริมาณของส่วนที่ระบายสีเขียวได้บ้าง ใช่แล้วค่ะ ส่วนที่ระบายสีคิดเป็นเศษหนึ่งส่วนสามของรูปวงกลมหนึ่งรูปนะคะ ซึ่งเศษส่วนก็คือจำนวนนะคะที่ใช้แสดงปริมาณของสิ่งต่างๆนะคะ แล้วเราก็เขียนสัญลักษณ์แสดงเศษส่วนซึ่งประกอบด้วยตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ตัวเศษแสดงอะไรเอ่ย ตัวเศษก็จะแสดงจำนวนของส่วนที่เรากล่าวถึงนะคะ จากรูปนี้ส่วนที่เรากล่าวถึงก็คือส่วนที่ระบายสีเขียวถูกไหมคะ และตัวส่วนแสดงอะไรคะ แสดงจำนวนของส่วนที่เท่าๆกันทั้งหมดนะคะ จากรูปนี้วงกลมหนึ่งรูปแบ่งเป็นสามส่วนที่เท่าๆกันทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนที่ระบายสีเขียวก็จะแสดงเป็นเศษหนึ่งส่วนสามนั่นเองนะคะ ซึ่งนอกจากนั้นเนี่ยเรารู้จักตัวเศษตัวส่วนแล้วตัวเศษโดยปกติแล้วเราก็จะเขียนเอาไว้ที่ด้านบนของเส้นขั้นและตัวส่วนเราจะเขียนไว้ที่ด้านล่างของเส้นขั้นนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังรู้ว่าอย่างอีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ รูปสี่เหลี่ยมหนึ่งรูปแบ่งเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันนะคะ แต่ละส่วนก็จะคิดเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ของหนึ่งหน่วยนะคะ เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่าแต่ละส่วนก็คือหนึ่งส่วนจากทั้งหมดสี่ส่วน ซึ่งก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่ของหนึ่งหน่วยนั่นเองค่ะ ก็คุณครูฟ้าก็หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้นะคะ แล้วก็อยากให้นักเรียนเนี่ยได้กลับไปฝึกฝนทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะ สำหรับวันนี้ก็ ขอสวัสดีนักเรียนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ